สวยมาก ไปต่อ ค้างอยู่ตรงพิมาน ชมวิวต่อ ดอกทานตะวันนี่เพื่อนปลูกไว้ทุกจุดเลย กำลังซี่ออกดอก เริ่มจะออกดอกค่ะทานตะวัน สวยมาก แล้วก็ มีห้องนะคะ นั่งเล่นห้องพักอีก ดูแอปเปิลค่ะ FC แอปเปิล แอปเปิลก็ไม่กินเลย หล่นซะเต็มเลย โอ้ นี่ค่ะกำลังตำค่ะ FC หล่นเต็มดินเลย นี่ค่ะ เต็มดินเกลื่อนเลยหอมแต่กินแอปเปิลค่ะพี่น้อง แอปเปิลน่ะหลายโพดจ้ะ ที่หลังบ้านน้องชายนั่นก็ตั้งหลายต้น แอปเปิล สายพันธุ์ใหญ่ ดกดกด้วยค่ะ พี่น้อง ดกมาก นะคะ ยังเขียวอยู่เลย ไอ้ที่โตหน่อยก็หล่นลงมาหนอนกิน อะไรกินร่วงหล่นนะคะ หล่นเต็มดิน ดกค่ะดกดกมากๆเลยแอปเปิล เขียวข้างบนน่ะยังเขียวอยู่แต่ดก นี่ค่ะก็จะมีบ้านนะคะ มีนี่ค่ะ ห้องเป็นบ้านนะคะให้พักผ่อนรีแลกซ์ เพื่อนไม่มีลูกเพื่อนก็เลยมีแต่หมาสุนัขค่ะสุนัข บ้านพักผ่อนรีแลกซ์ เพื่อนก็จะเอาไว้อย่างนี้ค่ะต้นไม้ดอกไม้นะคะ แล้วก็จะมีต้นสน นะคะ ค่ะดู นี่ค่ะ นี่ก็จะมีให้นั่งเล่นนะคะพักผ่อนอยู่มุมนั้นอีก มุมนั้น นี่ ก็ติดกันกับบ้านหนุ่มโสดนั่นเองค่ะนะคะหนุ่มโสดนั้น นะคะติดกันกับบ้านเพื่อน นี่ก็ดอกนี้ จะมีเกาะนะคะหินอยู่ตรงนั้นก็จะมีพระนะคะ ที่นี่เพื่อนจะชอบเอาพระมาตั้งนะคะ ประดับไว้เป็นจุดๆนะคะ คนประเทศนอกจะเป็นนี้แหละ ชอบเอาพระมาตั้งไว้ประดับไว้เป็นจุดๆเดี๋ยวนางพาดูนะ ตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีนี่ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เพื่อนก็จะ ประดับกับเห็ดยาหางไก่งวงนั่นเองค่ะ FC นี่ค่ะ ก็จะมีนะคะ ต้นไม้มงคลล้อมรอบนะคะ หินนะคะ ตกแต่งสวยงาม พักผ่อน นี่ฤดูของเขาเขาก็จะปลูกดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นขอนนะคะ เห็ดยาหางไก่งวงค่ะเนี่ย ขึ้นโดยธรรมชาติของเขาเองค่ะ นี่ เพราะว่าขอนมันผุแล้วมันก็ ขึ้นเห็ดยาหางไก่งวงนั่นเองค่ะ เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมา สวยไหม FC นี่ค่ะร่มรื่นดีพักผ่อนสบายใจ นั่งเล่นเนี่ย ถ้าที่ไม่ย่านะ ถ้าเป็นของนางเองอะนางจะทำสวนหย่อมดอกไม้เดินพักผ่อนสบายใจนี่แหละ แล้วก็ เหลือนั้นก็จะปลูกนะคะสตรอเบอรี่เยอะๆเลย แล้ว ก็คือให้คนมา เพราะว่าถ้าเป็นสวนสตรอเบอรี่ให้คนมาท่องเที่ยวเขาก็จะมาเก็บถึงสวนเลย นะคะ เราก็ขายได้ นะเราก็ขายได้ เพราะว่าสวนมันใหญ่ที่มันกว้างเนาะ FC เนาะ นั่นเองค่ะ ที่มันกว้าง นี่ค่ะ สวยงาม ขอวิ่งเล่นสักรอบหนึ่งนะคะ FC จะออกแล้ว